นิทานสอนใจเรื่อง เจ้ากระต่ายผู้ไม่รู้จักพอ ในป่ากว้างใหญ่มีเจ้ากระต่ายตัวหนึ่งชื่อ เจ้าขาว มันเป็นกระต่ายที่มีทุกอย่างพร้อมทั้งอาหารอุดมสมบูรณ์บ้านที่ปลอดภัย และเพื่อนมากมายแต่เจ้าขาวกลับไม่พอใจในสิ่งที่ตนมี มันมักจะบ่นว่าทำไมชีวิตข้าต้องอยู่แต่ในป่าเดิม ผักผลไม้เดิมๆถ้าได้เจอดินแดนที่ดีกว่านี้ชีวิตข้าคงมีความสุขมากขึ้น วันหนึ่ง ลุงอีกาแก่บินผ่านมาและเล่าเรื่องลือให้ฟังว่า มีดินแดนมหัศจรรย์เต็มไปด้วยผักผลไม้ที่ไม่มีวันหมด อยู่ไกลออกไปเกินขอบป่ากว้างใหญ่ เจ้าขาวตื่นเต้นและคิดว่านี่คือโอกาสที่จะทำให้ชีวิตตนสมบูรณ์แบบที่สุด เจ้าขาวออกเดินทางเพียงลำพัง มันต้องเผชิญกับความลำบากมากมาย ระหว่างทางเจอพายุใหญ่ฝูงสัตว์ดุร้ายและความหิวโหย แต่ทุกครั้งที่ลังเลจะกลับบ้านมันมักคิดว่า ข้าเดินทางมาไกลขนาดนี้แล้วจะยอมแพ้ได้ยังไง ในที่สุด เจ้าขาวก็มาถึงดินแดนที่ลุงอีกาเล่าไว้ ตรงหน้ามันคือทุ่งผักผลไม้หลากสีสันทั้งแครอทสดหวาน แอปเปิลแดงฉ่ำและผักเขียวสดน่ากิน แต่ท่ามกลางความยินดีนั้น เจ้าขาวกลับพบกับกระต่ายฝูงใหญ่ที่ผอมแห้งและหมดแรง พวกมันมองมาด้วยดวงตาเศร้าหมองและเอ่ยว่า เจ้าเองก็ถูกลวงมาที่นี่ใช่ไหม เจ้าขาวตกใจและถามพวกมันว่าหมายความว่าอย่างไร พวกกระต่ายเล่าว่า ดินแดนนี้คือกับดักของนายพราน พวกเขาวางแผนล่อสัตว์เข้ามาด้วยอาหารล่อตาล่อใจ เมื่อใครติดใจและกินอยู่ที่นี่นานเกินไป ก็จะไม่ทันระวังตัวจนถูกจับได้ ในตอนนั้นเอง เจ้าขาวก็เห็นรอยตีนพรานที่ใหม่และยังสด เจ้าขาวตระหนักได้ทันทีว่ามันกำลังตกอยู่ในอันตราย มันเริ่มวิ่งหนีสุดชีวิตกลับไปยังเส้นทางเดิมที่มันเดินผ่านมา เจ้าขาววิ่งอย่างไม่คิดชีวิต ฝ่าพายุและข้ามหนามแหลม ร่างกายมันเต็มไปด้วยบาดแผล เมื่อมาถึงป่าบ้านเกิดมันเห็นบ้านเล็กๆของตนเพื่อนๆวิ่งมาห้อมล้อม และอาหารที่เคยดูธรรมดากลับกลายเป็นสิ่งที่ล้ำค่า เจ้าขาวร้องไห้ออกมาพร้อมกล่าวว่า ข้าผิดเองที่ไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่มี ข้าหลงคิดว่า ที่อื่นดีกว่า แต่แท้จริงแล้วที่นี่คือบ้านและเป็นที่ปลอดภัยที่สุดของข้า นับตั้งแต่นั้นเจ้าขาวก็ไม่เคยบ่นอีกเลย ใช้ชีวิตอย่างรู้คุณค่าแบ่งปันอาหารกับเพื่อน และบอกเล่าเรื่องราวให้สัตว์ตัวอื่นฟังเพื่อเตือนสติว่า สิ่งที่ดูดีเกินจริงบางครั้งก็อันตรายกว่าที่คิด ข้อคิดสอนใจ อย่าหลงเชื่อสิ่งที่ดูดีเกินจริงเพราะมันอาจเป็นกับดักที่อันตราย ความพอใจในสิ่งที่เรามีคือความสุขที่แท้จริง บ้านและครอบครัวเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดอย่ามองข้ามมัน